สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่างอ้วนเจริญยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้ช่างอ้วนก็จะมานะครับ ทำการรื้อชุดบนนะครับ ดูนะครับว่า อาการของมันเนี่ยก็คือ สตาร์ทไม่ติดนะครับผม YAMAHA SPARK Z นะครับ หรือว่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆ รุ่นเดียวกับ เครื่องตัวเดียวกับ X1 นะครับ ทำการถอดฝาครอบนะครับ โซ่ราวลิ้นนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตแฉกนะครับ ใช้ไขควงตอกนะครับ ตอกออก ก่อนมาสภาพไม่ใช่แบบนี้นะครับ ก่อนมาก็สภาพเคลอะเลย อันนี้ช่างอ้วนก็ได้ล้างทำความสะอาดก่อนที่จะถอดนะครับ ทำความสะอาดก่อน เพราะว่ากลัวเศษดินเศษอะไรนะครับ มันเข้าไปในเครื่องนะครับ ก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับผม ถอดนะครับ ที่อุดจานไฟนะครับ เพื่อที่จะดู mark นะครับ ดู mark ว่าตรงจุดหรือเปล่านะครับ เสียงรถก็จะดังนิดนึงนะครับผมช่างอ้วนก็เลยได้มาพากย์เหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นก็คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เสียงรถดังมาก ตอนนี้ก็ถอดฝาปิดนะครับ ตรงที่ตั้งวาล์วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ID นะครับ ถอด ID แล้วก็ไอเสียออกนะครับ เพื่อจะมาเช็คนะครับ ตอนที่ช่างอ้วน กำลังพากอยู่นั้นก็จะมีเสียงฟ้าร้องด้วยนะครับ เหมือนฝนจะตกเลยฟ้าร้องใหญ่เลยนะครับผม ต้องรีบทำรีบเสร็จนะครับ รีบพูดรีบ นะครับ จะได้ปิดเครื่องคอมนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็ได้ยื้อมานานพอสมควรคือเหมือนไม่อยากซ่อมแต่สุดท้ายก็ เอาจนแบบว่า คือไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันเคยแห้งมาก่อนแล้วลูกค้าก็เติมเติมเติมลงไปนะครับ ผลสุดท้ายน็อก ไปไม่ได้ทำยังไงก็ไม่ติดแล้ว อันนี้ช่างอ้วนก็จะทำการถอดนะครับ ตัวเฟืองโซ่เราลิ้นนะครับผม ออกมา สำหรับพวกยามาฮ่ารุ่นนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์17นะครับผม ใช้น็อตใหญ่ ก็ใช้ไขควงนะครับเขี่ยมันออกมานะครับผม ทำการขันฝาสูบนะครับตอนนี้ ใช้ลูกบล็อกเบอร์12นะครับตัวนี้เป็นเบอร์12นะครับขันนะครับขันทะแยงนะครับผม จะขันเข้าหรือขันออกนะครับผมก็ต้องขันทะแยงนะครับผมทะแยงมุม แล้วก็จะมีเบอร์8นะครับ เบอร์8อยู่ข้างๆ2ตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ มาดูกันนะครับผม ค่อยๆถอดออกมาแล้ว เครื่องไม่ติดนะครับแต่ลูกสูบจะติดหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่ติดนะครับลูกสูบไม่ติด นะครับแต่มาดูกันว่าจะเป็นเหมือนที่ช่างอ้วนคิดไว้หรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันเลย แต่ปกตินี่ก็ 90% ขึ้นครับผม ถ้าอาการนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าได้ไปใส่ไปเปลี่ยนหัวเทียนมาด้วยนะครับเปลี่ยนหัวเทียนใส่หัวเทียน เวฟ110i มายาวเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันใช้เกลียวสั้นนะครับผมแต่เวฟ110i มันเป็นเกลียวยาวนะครับ ไปใส่มาได้ยังไง ถอดออกมาแล้วก็หัวลูกสูบนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ดำปีจ้ะ โอ้อันนี้สะพานกดโซ่โลลิ้นครับตัวล่างนะครับผม ปึ๊บปึ๊บดึงออกมาครับ ออกมาง่ายไหม น่าจะพอได้นะครับ ออกมาแล้ว ดูกันเลยนะครับ ปลอกสูบก็เป็นรอยนะครับ กระบอกสูบก็เป็นรอยครับผม ลูกสูบไม่ต้องพูดถึงครับดำปีเดี๋ยวช่างอ้วนให้ดูนะครับโอ้โหเบรกกระจายครับผม เบรกกระจายแหวนละลายด้วยโอ้โห แหวนละลายติดกับลูกสูบเลยนะครับผมกระดิกไม่ได้เลยแหวนนะ แบบนี้มันจะไปเหลืออะไรล่ะครับพี่น้อง ต่อไปช่างอ้วนก็ จะมาถอดลูกสูบออกนะครับถอดกิ๊บนะครับ ขอเดินไปเอาครีมแป๊บนึงนะครับ แต่ก่อนจะถอดนะครับเพื่อป้องกันนะครับกิ๊บ สลักลูกสูบนะครับ เข้าไปในตัวไอ้ชุดล่างนะครับผมก็ต้องเอา ผ้าเพื่ออะไรมาปิดไว้ด้วยนะครับ เข้าไปแล้วยุ่งเลยนะครับผม จากงานไอ้เนี่ยกลายเป็นงานหินเลยนะ ออกมาแล้วนะครับกิ๊บนะครับ เดี๋ยวช่างอ้วนก็จะไปถอดลูกสูบฝั่งนู้นนะครับฝั่งกันนู้นมา ไปดันฝั่งนู้นมาครับผม ใช้ตัวทีนะครับตัวทีเบอร์8ผลักมันออกมา ลองดูว่า สลักมันจะติดไหมนะครับช่างอ้วนลองแย่ดูแล้วเหมือนจะติดนิดๆนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเกิดมันไม่นี่มันจะแย่แล้วมันออกมาเลยนะครับ เพราะสลักไอตัวกิฟล็อกตัวเนี้ยมันเป็นแบบกลมๆมันจะไม่มีหยักขึ้นมา ไอตัวทีเบอร์8มันสามารถแหย่ได้เลยนะครับ รู้สึกว่าจะติดนิดๆอ้วนเช็คแล้วเดี๋ยวลองเคาะๆมันดูนะครับแต่ถ้าเกิดเคาะไม่ได้ก็ช่างอ้วนก็จะเอาตัวดูดมาดูดออกนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ถ้าเบาๆนะได้นะครับถ้ามันไม่ได้ติดมากเนี่ยถ้าเคาะเบาๆเนี่ยออก ขยับอยู่แสดงว่าไม่ได้ติดมากนะครับ ก็เคาะออกมาเลย ก็ไม่ได้มีผลต่อกงต่อก้านอะไรหรอกนะครับเพราะว่ามันติดแค่นิดเดียวเองถ้าเกิดติดแบบละลายติดเยอะเนี่ยช่างอ้วนก็จะใช้ตัวดูดนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้วนะครับสรุปนะครับเป็นที่ช่างอ้วนคิดไว้จริงๆด้วยเนี่ยละลายเลยนะแหวนนะโอ้ยเนี่ยดูดำปีจ้ะ แหวนละลายติดเลยนะพี่น้องนะเนี่ยเห็นไหมครับลูกเบรกดำปีเลย นะครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็